สนามฟุตบอล chiangrai กาแล็กซี่นะครับอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัด chiangrai ครับ ตั้งอยู่ในตำบลบ้านดู่นะครับถ้าขับรถมาก็มุ่งหน้าไปทางแม่สายเลยครับอำเภอแม่สายจังหวัด chiangrai เนี่ยนะฮะโดยผ่านแยกสนามบินมา ประมาณ900 เมตรครับก็จะเจอโรงเรียนบ้านดู่นะฮะเลี้ยวซ้ายเข้ามาอีก500 เมตรก็จะเจอสนามนะครับ โดยสนาม chiangrai กาแล็กซี่เนี่ยทำสนามหญ้าเทียมไว้อยู่ที่3สนาม2ไซส์ครับโดยมีไซส์เล็กและไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กคือไซส์28 คูณ 42 เมตรนะครับ ราคาชั่วโมงละ700นะครับ2ชั่วโมง 1,300 บาทแถมน้ำ1แพ็ค ครับส่วนสนามใหญ่นะครับไซส์33 คูณ 50 เมตรนะฮะก็พูดได้ว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัด chiangrai เลยครับ ชั่วโมง ช่วงกลางวันนะฮะ400 บาทหลัง6โมงเย็นชั่วโมงละ800 บาทครับ2ชั่วโมง 1,500 บาทแถมน้ำ1แพ็คนะครับโดยวันจันทร์นะครับจะคิดในราคาพิเศษ2ชั่วโมง 1,000 บาทแถมน้ำ1แพ็คสำหรับสนามเล็กครับ สนามใหญ่2ชั่วโมง 1,200 บาทครับแถมน้ำ1แพ็คเช่นเดียวกัน ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมนะฮะให้ทุกคนหันมาสนใจการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีครับ สำหรับ ผู้ที่ ไม่ได้มาใช้บริการสนามฟุตบอลก็สามารถเข้ามาใช้บริการในบริเวณสนามฟุตบอล chiangrai กาแล็กซี่ได้นะครับ โดยสำหรับท่านที่ชอบดื่มกาแฟก็มีร้านกาแฟบริการนะครับ นอกจากนั้นทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะเราก็จะมีถ่ายทอดสดฟุตบอลครับก็สามารถเข้ามาชมได้นะฮะ โดยระหว่างที่ชมฟุตบอลไปเราก็มีบริการเครื่องดื่มนะฮะมีไอศกรีมนะครับหรือเครื่องเกมนะฮะ เกม PlayStation 3เนี่ยนะฮะก็มีบริการท่านนะครับนอกจากนั้น วันธรรมดาก็สามารถเป็นที่นัดพบปะเพื่อนฝูงนะฮะก็สามารถนัดพบกันที่นี่ได้ครับบรรยากาศดีครับอากาศเย็น ก็มี Wi-Fi บริการนะฮะ ท่านที่ต้องการจองสนามนะฮะก็โทรมาบอกผมได้นะครับหรือติชมนะฮะ081ครับ998 1515ครับ